ใส่ประมาณเดือนนึงได้ประมาณหกสิบลิตรได้ แล้วก็ปัสสาวะของเราเนี่ยมันจะมีคุณประโยชน์พิเศษ คือมันจะแทนปุ๋ยได้มันเป็นยูเรีย นะครับมันไปผสมน้ำรดต้นไม้ได้ นะครับ มันมียูเรียอยู่ในปัสสาวะ นะครับวันนี้ก็จบแค่นี้เนาะ พระมาแล้วนะครับก็หยุดที่การใช้เสียงนะครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ต
มิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทิน นาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา เมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะ มัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจ สิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันต
สา
ิ
ธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อา มะวันเต ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาพระพุทธก่อนครับอิมังสูปะ มยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเช มะ เอาต่อไปถวายกับพระสงฆ์พร้อมด้วยปัจจัยใจตามเนาะก็มีปฏิปทาปัจจัยพระเจ้าขึ้นไปเนาะอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัพพริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้งจตุบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งจตุบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อให้เป็นประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สัพเพสัตตา ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย มาด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายและทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ แต่ผู้ใดที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป จงมีความสุขกายและสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงเถิด อิทังเม ญาตีนัง โหตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย นิพพานัง เม โหตุขอให้ข้าพเจ้า ถึงซึ่ง มรรคผลนิพพานโดยเถิดขอบุญกุศลนี้ ที่ข้าพเจ้ากระทำแล้ว ในครั้งนี้ จงสำเร็จประโยชน์แก่ตัวข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวารบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าเรือน เจ้าวัดเจ้าอาราม สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีพระคุณ จงรับรู้ และอนุโมทนา ในบุญกุศลนี้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ลูกหลานบริวารจงเป็นผู้มีอายุอย่างยืนยาว มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิดยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโต ทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพเรตุสังกปา จัน โทปันนะระโสยะถามิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุสัมปโรโค วินัสตุมาเม ภวันวันตรายโย สุขี ติ ขายุโกภวสัมปิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเมภวันวันตรายโย สุขี ติ ยุโกภวสัมปิติโย วิวัจจันตุสัมปโร โค วินัสตุมาเมภวันวันตรายโย สุขี ติ กายุโกภวะอภิวาทนาสิ ลิสเน วุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ ลัง ยุวัตโกธนวัตโก สิริวัตโก ยะสวัตโก พลวัตโก วันวัตโก สุขวัตโก โห ตุสัมปทา ตุกโรกปยาเว สัตตุจุปันตวา อันเน อันตรายาปิวินัสสันตุจเต ชะสา ชย สิทธิตนังลา โส ติปัจยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ กังวุติ จยสวาสตวัน จะอายุจะชีวสิ ถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเว นัสสะ โส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสสะโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุ ภาเว นัสสะ โส ทิ ภวันตุเต